นี่รู้ละ อันนี้มันล่อตาล่อใจมาก
หยิบด้วย
ช่วงนี้อินอยู่
อย่าบอกนะ ชัวร์ชัวร์ อ่ะลองดูสิ
หยิบแล้วเต้นด้วยนะ
มันต้องเต้นทุกคน ชอบเพลงเกาหลีเพลงไหนที่สุด
นี่
เต้นให้ดูหน่อย
โอ้โห
เริ่มจากคุณตุ้ยเริ่มจากคุณตุ้ย
เริ่มจากตุ้ยเหรอ
ห้ามแย่ง
ตอนนี้เอาจริงไหมเพลงเกาหลีตอนนี้ที่ชอบอ่ะฟังมีอยู่เพลงหนึ่งแต่เราค่อนข้างเขินที่จะเต้นตรงนี้
ทำไม
อย่าไปเขิน
โอ้โห อ๋อ
เราค่อนข้างเขินนิดนึง
เขาเปิดเอาแบบเวอร์ชันเบาๆ
ทำเลยเดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้
เขาเปิดพื้นที่ให้คุณแสดงความสามารถ
เอาเพลงนี้ชื่อเพลงกรรมครับเพลงกรรม
เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้
เบาๆเบาๆเบาๆเป็นน้ำจิ้ม
แบบว่า เต้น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  เอาเป็นว่าเพลงกรรมของ TXT ของ member ของ ยอนจุนยอนจุนชอบมาก เต้นแล้วใน TikTok m.tul ฝากด้วย อ่ะ
คุณโฮมคุณโฮมคุณโฮม
เฮ้ยของผมเนี่ยเฮ้ยผมรอเต้นกับคุณดีกว่าคุณวิลเลียม
โอเคได้
อ่ะคุณ
คุณน้าก่อนคุณน้าก่อน
แล้วคุณน้าล่ะครับ เพลงอะไรนะ
ผมเคยเต้นเพลงหนึ่งครับสมัย
ผมรู้แล้ว
สมัยหนุ่มๆชอบมากเพลงที่เขาเต้นเนี่ย
เออ
ร้องไงนะ
เออ
จีมินเพลงเต้นนานแล้วอาจจะลืมบ้างเล็กน้อยก็เหลือท่าอยู่ประมาณนี้
เขาเป็น center นะครับทุกคน
นี่ ใครอยากดูก็
อย่าไปหาดูครับแม่ แอบเขิน
ตอนนั้นไวรัลมากชุดนักเรียนนะ ชุดนักเรียนซื้อขเบียนนะ
โอ้โห เลโก้เลโก้เลโก้
เขาให้เพลงเดียวนะเขาให้เพลงเดียว
เอายากเลย
นึกยากเลยพี่
เฮ้ยผมเห็นคุณซุ่มซ้อมเพลงนี้มา
จริง
เพลงอะไร
เพลงใหม่เลย
เพิ่งปล่อยเลย
เพิ่งปล่อยเลย
เมื่อกี้ก็เพลงม้าโรงเรียน เพลงนั้นก็ชอบแต่ว่าแกะมาเอาใจทุกคนเฉยๆอีกเพลงนี้เหรอถ้าเกิดฟังบ่อยช่วงนี้นะครับ You only take one little spark and ignite it.
เออ
ไม่ใช่
อ๋อคนละเพลง คนละเพลงโทษโทษ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราสองคนแล้วเฮ้ย
สองคนละ
โทษครับหลบหน่อยครับ
เฮ้ย clear the stage
หลบหน่อยครับ
ด้วยนะครับ ร้องให้ด้วยร้องได้นะ
ร้องให้ด้วยได้ไหมครับ
ช่วงนี้ผมอินฮยอนจินมาก
ครับ คือจริงๆแล้วที่มีเรื่อง หยิบคำถามนี้พอรู้จักอยู่เพลงเดียวนะครับ
ไม่ตอนนี้กำลังแกะ
กำลังไปเรื่อยๆ
รับเมนูอยู่
ร้องด้วยนะไปเรื่อยๆกำลังไปเรื่อย
ซึ่งวันนี้ควรจะเลือกเพลง
ชิงบู
โอเค
โอ้โห จะบอกว่าเพลงนี้วิลเลียมชอบมากนะครับ คือ
ร้องตลอดทั้งวัน
ไปที่ไหนเต้นทุกที่
ครับผม
ชอบมากผมช่วงนี้ผมแบบอยู่ในเป็น stay เฉยเลย
จะซื้อบงเกือบซื้อบงแล้ว
เดี๋ยวซื้อบงแล้วที่เกาหลีเกือบ
นานๆทีเห็นนะนานๆทีเห็นเพลงอินเพลงเกาหลี ผมว่าอนาคตแบบติ่งเกาหลีท่านหนึ่งแน่
มา
สองสอง
Make it fly ชิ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  boom Vamos I know that you want it boom
Vamos I know that you want it boom
Da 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 I'ma make it boom boom chick chick boom boom
Vamos I know that you want it boom They always talk as a soft boom
Ra da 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 I'ma make it boom boom chick chick boom
Keep no power no trauma bullet ก็จางจางจางอีก่อนลาวีดาโลกาอีก่อนก็ชาชาชา Keep no no trauma bullet ก็จางจางจางอีก่อนลาวีดาโลกา boom boom
chick chick boom Vamos I know that you
พอแล้วโอ้โห
โอ้โห มาได้ดึง
ครบแล้วครบแล้ว
อยากดึงนานละ
เหลือไอ้ตัวอีกคนนึง
เอาลืม